ให้กราบสวัสดีทุกคนเราจะมาเล่นเกม Madness อี พี สอง Evolution EP สาม ก็เล่นมานานจนถึงที่ที่ มาถึงตรงนี้กันแล้วนะ ทุกคนน่าจะเคยเล่นมาถึงตรงนี้กันบ้าง ตรงที่สามนั่นเอง เราต้องเปิดเครื่องนี้เหรอ มาเปิดปึ๊บ อะไรอ่ะ อ๋อผมรู้แล้ว ให้เราวางระเบิด เพื่อทำลายมันใช่ไหม เพื่อทำลายกองทัพมัน โอเคผมเริ่มเข้าใจแล้วเกมโหดมาก นะทุกคนเริ่มเลย ไม่เอาเราไม่อยู่ จะกลับไม่ได้ด้วยก็ฆ่าให้เด็กเล็ก เสือนมา หยวน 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 โอเคไปละ ไปแล้วนะ โอเคจะกลับมา ว่าแล้ว มันต้องมีระหว่างทางเกี่ยวมา ต้องมีระหว่างทาง ที่มันต้องโจมตี ใช้แป้งอะไรเนี่ยหอมจังเลย
อืมอืม อืม ไม่จริง
เฮ้ยน้ำมันจะเยวี เออทุกคนนี้ก็ นะ ก็นะก็ไปกันต่อ เรื่อยๆโอเคตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้แล้วโอเค เอ๊ะ โอเคนะ คือพอไม่มีเมามันเริ่มดีขึ้นเลยนะทุกคน ไปไปต่อ Easy in Mechanic ไม่รู้ว่าจะแฮงกลับมาหรือเปล่าแฮงจะกลับมาหรือเปล่า หรือว่าแฮงกลับบ้านไปแล้ว น่าจะไป ดูดูดูแลลูกเมียอะไรเงี้ยกลับบ้านไปดูแลลูกเมียแล้ว ตรงนี้เต็มเลย เต็มเลย Goodbye and Entertainment Goodbye นะเพื่อน Goodbye นี่ตะขอ ขอบเอว นี่ไงมีแฮง แต่แฮงไม่อยู่ครับ รอบหน้าผมอยากเล่นแฮงอะ แฮงสนุก แฮงสนุกมาก เดี๋ยว part สี่เจอกันครับ มันปล่อยออกมาเรื่อยๆจะไปวางระเบิด ซี โฟ แล้วเนี่ย น่าจะใช่นะระเบิด ซี โฟ ระเบิดลูก มันส่งไม่หยุดอะทางเนี้ย อืมทางนี้ไม่รู้จะส่งหยุดสักทีหรือเปล่า โอเค โอ้โหทางนู้นส่งไม่หยุดจริงๆ แต่ผมจะบอกว่า เกมแหลกมาก นั่นแหละ นั่นแหละที่ผมจะบอก ไปคุยกับลาบมะม่วง คือจริงผมก็ไม่อยากให้เกมมันแหลกหรอก แต่ตัวละครมันมาเยอะ ผสมกับ เออไอ้นี่ด้วยนะ กราฟิกภาพเนี่ย ผมปรับกราฟิกภาพให้มันแบบ เออนั่นแหละไปเลย สำเร็จครับผม ก็เกิดเราทำลายเครื่องนี้หมดแล้วเราสามารถ ไปได้ใช่ไหมโอเคครับ ฐานทัพสี่ บูทบาย